เพชรพารวยสวัสดีพี่น้องสู้ผู้สู้คนครับผม กสิมาตามแนวทาง ลาวพัฒนาของอาจารย์ฉลองกันคือเก่าเนาะพี่น้องหลังแตก22เมื่อคืนนี่เนาะพี่น้อง เข้าอีกละเนาะ เลขหน่อยคู่ เข้านี่ก็ว่ามันคักอยู่เนาะพี่น้องเก่งอยู่ เลขเข้าก็ได้ เลขก็หน่อยคู่พร้อม เพียงใดพี่น้องโชคหมานกับอาจารย์เพิ่นบ่เนาะ วันจันทร์ก็เข้า95ตรงๆ เมื่อคืนนี่ก็เข้า22เนาะพี่น้อง นี่ผลลาวพัฒนาเมื่อคืนนี่ มันออก722นี่บนนี่เลขล่างก็คือ07นี่ ของอาจารย์ฉลองเลขวิ่งนี่มาบนล่างเลยถ้าเฮารูดเอานี่ได้ทั้งบนทั้งล่างเนาะพี่น้องเนาะ พี่น้องเฮามาเบิ่งกันบัดนี้ เนี่ย เข้าตัวร่องกะยาเลขหาคู่นึงเนาะพี่น้องเนาะเลขก็บ่ได้หลายคู่หลายหาง เลขหาคู่นึงเนาะ เพิ่นให้วิ่งบนล่าง2กับ0เพิ่นเน้น2เห็นบ่ มา2มันเป็นตัวเน้นอยู่แล้ว คิดว่าพี่น้องเฮาก็ต้องโชคต้องหมานอยู่แล้วเลขหาคู่เนี่ย บนล่างไปกลับนี่แต่ว่า22มันบ่ได้กลับนี่ เลขวิ่งนี่ก็มาบนมาล่างเห็นบ่ เลขล่างมันออก07เลขวิ่งก็เข้า บนล่าง เห็นบ่ พี่น้องก็สิได้กันอยู่เนาะบ่น้อยก็หลายล่ะ วันจันทร์ก็คือเขา วันจันทร์เขา95ตรงๆเนาะ บัดนี้ก็มาเข้า22อีก คน เพิ่นเฮ็ดเป็นบนล่าง แต่ว่างวดนี้เพิ่นคือแยกบนอย่าไปแยกเด้อพี่น้องเลขบ่หลายคู่ เฮาจะไปแยกนำเพิ่น เริ่มเอา ลืมเอานั่นให้เบิ่งเนาะพี่น้องเนาะใส่ละ โอ้ของเพิ่นบ่มี ของเก่าเพิ่นบ่ได้เก็บหลักฐานไว้ตอนนี้ งวดเก่าหาบ่ได้เก็บไว้บ่เป็นหยังพี่น้อง มาเบิ่งมาตามเอาของใหม่นี่เฮา ย้อนหลังงวดเดียวก็โอเคแล้วล่ะ FC เข้ามาใหม่ก็กดติดตามให้นำแหน่ รัฐบาลไทยเพิ่นก็มาแล้ว รัฐบาลไทยเพิ่นก็มาแล้วพี่น้อง แจ้งข่าว FC ที่ตาม รัฐบาลไทยเพราะวันเพิ่นนัดตอนบ่ายเด้อพี่น้องเด้อ เพิ่นไปทำธุระเพิ่นว่าเพิ่นไปทำธุระเพิ่น ของพ่อวันน่ะ ที่ FC ถามหามานั่น รัฐบาลไทยพ่อวันนี่ก็เข้าเด้ เพิ่นให้ล่าง6หยัง61บ่ 16 36ก็เข้า3663เนาะ เลขสองคู่หนึ่ง เพิ่นไปธุระเพิ่น ไล่มาบอกแล้วเนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นว่าตอนบ่ายได้ว่าสันรัฐบาลไทยพะวัน FC เขามาใหม่กดติดตามไปเด้อ สิลืมตัวนี้ ลืมตัวนี้วันศุกร์ที่22ตัวนี้ สิงหา เว้าหลายๆก็คิดแต่ปวกปากออก วิ่งบน เฮาอย่าไปแยกนำเพิ่นเด้อพี่น้องเด้อ เลขบ่หลายคู่หลายหางเดี๋ยวขีด ให้เบิ่ง วิ่งบน3เฮาอย่าไปแยกนำเพิ่นเห็นบ่งวด83เพิ่นให้83ล่างมันขึ้นบนเห็นบ่ เลขน้อยๆคู่เพิ่นมาแยก FC ว่าให้เพิ่นแยกบนแยกล่างให้แน่ว่าซั่นบัดพ่อแยกให้แล้วบัดนี้ บัดพ่อเพิ่นแยกให้แล้วอันเพิ่นให้83ล่างมันไปขึ้นบนเห็นบ่ FC ขอมาว่าแยกบนแยกล่าง บัดพ่อแยกแล้วบัดขึ้นบนผล83ให้ล่างขึ้นบน30 35 38นั่นบ่38เลขสามตัว เลขสามตัว0 0ตัวน้อยๆแน่ไว้พี่น้อง3 0มีสองคู่แล้วก็3 3 5 3 3 5นี่คือเลขสามตัว เพิ่นให้มาสองคู่ เลข3ตัวว่ามีตัวเน้นได้พี่น้องแต่ว่าเลข2ตัวมีตัวเน้นอยู่ เน้น35 38 30เป็นตัวรอง พี่น้องกลับตัวทำได้เด้อ วิ่งล่าง วิ่งล่าง9 90 98 91ไปเน้น90 91ตัวเน้นเด้อพี่น้องเด้อ98ตัวรอง วันศุกร์ที่22 สิงหาคม 2568 ลาวอาจารย์ฉลองบน วิ่ง3 30 35 38กระเน้น3 5 38พี่น้องอย่าลืมกลับตัวน้ำเด้อทั้งบนทั้งล่างนั่นนะ ส่วนเลข3ตัวนี่030 335เด้อพี่น้องเด้อ เลขเป่าเลขเบิดเลขหาม ล่างวิ่ง9 90 98 91เพิ่นเน้น90กับ91 98นี่เป็นตัวร่อง เลขบ่หลายคู่พี่น้อง พี่น้องจะเริ่ม เลขหกคู่นี่ บนกับสามล่างกับสามเป็นหกคู่นี่ พี่น้องอย่าไปแยกน้ำเพิ่นเด้อพี่น้องเด้อ FC บางคนเพิ่นก็มักให้เพิ่นแยกเดี๋ยวมันสิผิดหวังอีกให้ล่างขึ้นบนอีก เลขหกหกหางนี่จัดไปเลยพี่น้องบนล่างแล้วเนาะ บ่ต้องไปแยกเลขบ่หลายคู่หลายหางหกคู่นึงเนาะ นี่ลายมือของเพิ่นพี่น้องเฮาก็แคปหน้าจอเอา ถ้ามักก็จัดถ้าขัดก็ผ่าน ขอบุญขอบคุณ อาจารย์หลายๆครับผม ขอให้เข้าอีกเด้อ บ่บนกับล่างบ่ล่างกับบน มาขาใดขาหนึ่งก็โอเคแล้ว ขอบคุณอาจารย์หลายๆครับผมโชคหมานกันสุผู้สุคนเฮงๆเรื่อยๆกัน ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามสวัสดีครับผม